น้ำหอมนะคะ เพียงขวดเดียวราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้ส่งฟรี สิ่งที่คุณจะได้ซูม ซูมนี้มูลค่าคอร์สเกินแสนบาทแน่นอนค่ะ ทุกคนคะ ซูมนี้มีมูลค่าเกินแสนบาทแน่นอน คุณไปซื้อคอร์สที่ไหนก็ไม่มี ครูเชื่อมากเลย อ่ะ แค่นั้นพอไหม ไม่พอค่ะ ไม่พอค่ะ น้ำหอมหนึ่งขวด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คุณจะได้อะไรอีกบ้าง เมื่อกี้เรียนซูมมูลค่าหลายแสนบาทแล้วใช่ไหม คุณจะได้มาขายแบบ pre-order หรือ dropship นั่นเอง ภายในแบรนด์นพเก้ากับสินค้าทุกตัวที่นพเก้ามี นพเก้าสินค้าไม่เคยพอขาย สินค้าเกลี้ยงตับ สินค้าขายดีขายได้ขายปัง ให้คุณลองมาเอง อย่าเชื่อนะคะ มาลองขายแบบ pre-order เอาภาพไปโพสต์ เอาวิดีโอไปลง มาถามทีมงานว่าทำยังไงโพสต์แบบไม่มีสินค้า แต่คุณต้องมีน้ำหอมหนึ่งขวด เพราะครูไม่อยากให้คุณโกหกคนบนโลกใบนี้นะคะ ว่ามันหอมจริง แต่คุณไม่รู้เลยว่ามันหอมยังไงนะคะ สินค้าของครูมีประมาณสิบกว่าตัวนะคะ ถ้ารวมชาชงชาแคปเป็นหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มีสินค้าอื่นๆรวมแล้วสิบชิ้น น้ำหอมขายขวดเดียว คุณโพสต์ขายได้ขวดเดียวเอาไปเลยห้าสิบบาท แต่ถ้าคุณโพสต์ขายได้ออเดอร์หนึ่งอะค่ะสองขวดรับร้อยห้าสิบรับร้อยห้าสิบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าในหนึ่งวันคุณจะรวมในหนึ่งวันก่อนก็ได้นะคะ ไม่เกินประมาณบ่ายสองบ่ายสามส่งยอด รวมแล้วคุณได้สิบขวดสองขวดได้ร้อยห้าสิบสองขวดได้ร้อยห้าสิบสองขวดได้ร้อยห้าสิบแบบนี้นะคะ โอเคไหมคือหนึ่งดูถ้าหากว่าคุณขายสินค้าของนพเก้าทุกตัวได้ รับกำไรไปเลยนะคะ แต่คุณต้องมีน้ำหอมก่อนนะคะ เพราะอันนี้เป็นโปรของน้ำหอม